สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Rush Out Brawl Party นั่นเองสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมมือถือแนวแอคชั่นนะครับ เล่นแบบ multiplayer กับผู้เล่นคนอื่นๆได้นะครับ ตัวเกมก็คือจะคล้ายๆกับแนวแบบ Identity ประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีคนที่เอาไว้คอยไล่ล่า 1 คน และมีคนคอยหลบหนีอีก 4 คนด้วยกันนะครับ 4 คนที่คอยหลบหนีเนี่ยก็จะสามารถช่วยเหลือกันได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาษาไทยแล้วก็โหลดเล่นบนสโตร์ไทยได้นะครับ มากดเริ่มตัวเกมไปเลยนะครับ การสมัครก็ไม่ได้ยุ่งยากครับ ใช้ ID ของ Facebook หรือว่า Google ก็ได้นะฮะ มาเลย นี่ครับ เข้ามาด้านในตัวเกมนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบประมาณนี้เลยครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับผม ซึ่ง ในส่วนของการเล่นนะครับ ก็เราจะมีตัวละครตัวนี้นะครับ1ตัวนะครับ เราสามารถเลือกได้นะฮะเนี่ยตัวละครแล้วก็เลือกได้ว่าเราจะเอาตัวไหนยังไงนะครับเนี่ยก็กดเลือกแบบนี้เลยนะครับ อีกหนึ่งตัวก็เดี๋ยวมันจะปลดล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้นะครับแดงๆเนี่ยจะเป็นเขาเรียกเป็นการ์ดนะครับในส่วนของตัวเกมนะ ส่วนอันเนี้ยเขาเรียกเป็น runner นะครับผมก็เลือกได้เนาะ แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับในส่วนของฝั่งการ์ดก็ตัวเนี้ยมันก็จะมีความสามารถที่คอยตรวจจับว่าตัวเราเนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะไรประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเล่นเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะนะครับผมมาจัดไปนะครับ นี่กดเริ่มแมตช์ได้เลยนะ มาครับ โอเค เจอแมตช์เรียบร้อยนะครับ คนก็ถือว่าเล่นเยอะนะสำหรับเกมนี้นะฮะ มาเลยเดี๋ยวเราจะไปช่วยเหลือกันนะครับ เข้ามาแล้วเรียบร้อยนี่ พื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างนะครับ มุมมองเนี่ยจะเป็นมุมมองจากด้านบนนะครับ ตัวที่เราเห็นเมื่อกี้ก็คือตัวไล่ล่านั่นเองนะครับ ส่วนเนี้ยก็คือเป็น ตัวที่เราจะแบบบังคับช่วยกันนะครับ เพื่อที่จะมาทำการซ่อม จะเรียกว่าเป็นเครื่องปั่นไฟก็ได้นะครับนะฮะเนี่ยวิ่งมานะครับ มาทำการซ่อมเลยนะครับผม โอเค ระวังตัวไล่ล่านิดนึงนะครับผม การซ่อมเครื่องปั่นไฟก็เนี่ยฮะมันจะมีแบบนี้ด้วยครับคล้ายๆกับพวก Identity นั่นแหละนะครับเหมือนกันนะฮะแต่ว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยมันอาจจะง่ายกว่าด้วยซ้ำนะครับผม นี่โอเคซ่อมไปเรื่อยๆครับผม เราจะต้องซ่อมเครื่องเจ้านี่นะครับ ทั้งหมด3เครื่องด้วยกันนะครับ แล้วพอซ่อมเสร็จเนี่ยประตูก็จะเปิดนะครับ ตัวไล่ล่าในแผนที่เนี่ยจะเป็นจุดแดงๆเห็นไหม นะครับ มันกำลังไล่ล่าเบอร์ 4 อยู่นะครับแล้วเก็บเงินไปนะครับ ในส่วนของเงินตรงนี้นะครับ เราสามารถเอามาซื้อไอ้พวกไอเทมพวกนี้ได้นะฮะ นะครับไอเทมเพิ่มเลือดไอเทมแบบเอาไว้ช่วยเหลือเพื่อนๆอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีกับดัก อันนี้เขาสแกนหาเราครับกาดสแกนหาเรานะฮะไปดีกว่าอุ้ยมันวาร์ปไปเว้ยเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนตรงนู้นดีกว่าอุ้ยโดนว่ะ เดี๋ยวก่อน โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะต้องวิ่งไปช่วยเพื่อนตรงนู้นครับผม เอ้าโดนอีกแล้วโอ้โหมัวแต่มองแผนที่ โอเค เอาละครับกาดมาวิ่งมาหาผมแล้วนะครับ ตอนนี้ มันรู้ไงมันรู้เดี๋ยวเราต้องมาช่วยก่อน โอเค กดช่วยกันเลยครับ นี่ชุบชีวิตแล้วก็ ปุ๋มนี่ครับเรียบร้อย เอาละครับ เบอร์4จะโดนอีกปะเนี่ย เบอร์3ก็กำลังพยายามซ่อมเครื่องอยู่นะครับ ไป โอเคครับอุ๊ยเกือบโดนมัวแต่มองแผนที่นะฮะอย่ามองแผนที่เพลินนะครับบางทีนะโอเคมา มาครับมาที่เครื่องปั่นไฟนะฮะมันจะมีพวกกล่องพวกอะไรเงี้ยนะครับสามารถที่จะให้เราเก็บเพื่อที่จะทำการหลบซ่อนได้นะครับผม โอเค เอาละครับเรียบร้อยโดนไปแล้ว เอาละ เราต้องซ่อมเครื่องให้เสร็จนะครับผม ปึ๊บ โอเคอุ๊ยเบอร์4จะโดนเปล่า
เหลือเครื่องปั่นไฟอีกเครื่องเดียว
โอเค เรียบร้อยครับผมซ่อมเสร็จอีกหนึ่งเครื่อง เอาละ เหลือนะตอนนี้เหลืออีกหนึ่งเครื่องนะครับที่เรายังซ่อมไม่เสร็จก็เดี๋ยวค่อยๆซ่อมแล้วกันเนี่ยอย่างเงี้ยฮะเราสามารถเข้ามาหลบซ่อนแบบนี้ได้นะครับผม ประมาณนี้ เห็นไหม โอเคนะครับค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆย่องนะค่อยๆย่อง เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้ปึ๊บ ไปเลย วิ่งมาก่อนครับมาซ่อมเครื่องปั่นไฟก่อน ระยะเวลาในการเล่นก็ถือว่า ไม่นานมากนะครับผมเดี๋ยวผมซ่อมก่อนซ่อมไม่เสร็จนะฮะประตูจะได้เปิด นี่มีเงินค่อนข้างเยอะเลย โอเคนะครับ ตัวเกมเนี่ยสามารถเปิดไมค์คุยกันได้นะครับผม เด็กก็จะเล่นเยอะหน่อยนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะเป็นเกมแบบเล่นง่ายๆนะครับ โอเค มาครับซ่อมใกล้เสร็จแล้วประตูจะเปิด โอเคสวยงามครับ ผู้ไล่ล่าในส่วนของแมตช์นี้ผมว่า ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะแมตช์ที่แล้วผมเล่นนี่คือแบบเจอผู้ไล่ล่าโคตรเก่งเลยนะครับผมโอเค
ถังปล่อยจรวดพร้อมทำงาน
ประตูพร้อมที่จะเปิดแล้วครับผม มามีของขวัญวันนี้เปิดนะฮะเนี่ยเราเปิดได้นะเก็บของนะครับ นี่นะเราจะได้เงินมาด้วยนะครับผม
ถังปล่อยจรวดถูกโจมตี
ไปประตูเปิด จริงๆก็ถ้าเกิดเราจะหลบหนีเลยก็ได้นะครับหรือจะคอยช่วยเพื่อนก็ได้นะ นะฮะโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมหลบหนีสักทีแล้วมัวแต่รอช่วยเพื่อนเนี่ย
ถังปล่อยจรวดถูกโจมตี
เราอาจจะตายทั้งหมดก็ได้นะครับ เฮ้ยมาแล้วเดี๋ยวต้องไปช่วยเพื่อนก่อนอ้าว โอเคครับเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนมันกำลังไปล่าเบอร์4ครับผม มาเพื่อนเรามาแล้วเพื่อน ฟึบ โอเคฮิวด้วย นี่อ้าวไม่โดน โอเคสวยอุ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ตุ้มนี่แน่โอ้ยเกือบตายเกือบตาย ไปแล้วครับไปแล้วครับอู้อู้อู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมจะตายเองเรียบร้อยโอ้ ซะงั้นมัวแต่มาช่วยเพื่อนครับเพื่อนมานี่ โอเคสวย ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาแล้วครับเราจะหนีครับผมทีนี้ สวยงามครับถือว่าช่วยกันดีครับผม เอาแล้วครับเรียบร้อยอ้าว error เฉยเลยว่ะ <laughs> ก็สรุปก็คือผมหนีได้นะครับผมแต่ว่ามันมี error เกิดขึ้นเฉยเลยนะครับผม รูปแบบตัวเกมเนี่ยการเล่นต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับเมนูเกมก็ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนเลยนะฮะมีแค่นี้นะครับการปรับตั้งค่ากราฟิกก็กดเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ปรับเรื่องเสียงนะครับแล้วก็เนี่ย กราฟิกนะครับ frame rate ก็ปรับได้นะครับส่วนภาษาก็ตามนี้นะครับมีไทยกับอังกฤษแล้วก็อันนี้ภาษาอะไรเนี่ยภาษาสเปนหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมส่วนอันเนี้ยนะก็คือไอเทมนะครับที่เราสามารถมาเลือกเอามาใส่ได้นะครับว่าเราควรจะเอาไอเทมอันไหนนะครับเนี่ยก็ลองมาเลือกดูได้นะครับเอาออกได้นะแล้วก็เอาเข้ามาได้นะครับว่าเราจะเอาไหนเข้าแค่นั้นเองนะฮะเนี่ยอย่างเช่นอันนี้เป็นรถไฟนะครับ เอาไว้แบบว่าให้เพื่อนมาขึ้นรถไฟแล้วก็พาไปยังจุดหมายได้รวดเร็วขึ้นนะครับแค่นั้นเองนะ โอเคนะฮะในส่วนตรงนี้ก็เนี่ยกดเข้ามาดูได้นะครับมันจะมีบอกว่าเราเล่นไปกี่แมตช์แล้วนะครับเลเวลเราเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับอัตราหลบหนีนะครับแต้มต่างๆนะครับมันก็จะมีบอกตรงนี้นะครับเป็นเกมที่แบบ เล่นแบบขำๆสนุกๆครับฆ่าเวลาได้นะใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับโอเคยังไงคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปกันละกันนะครับโอเคไปละเดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีทุกคนครับ